ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ dekchobrean by พี่สุกี้ ตะลุยโจทย์คณิตสอบเข้า ม.หนึ่ง เรื่องโจทย์ปัญหา ทุน กำไร ไปดูกันเลยจ้า อ่ะ มาถึงข้อนี้แล้วนะคะ เขาบอกว่าช่างไม้ทำเตียงขายให้พ่อค้านะคะ ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พ่อค้านำไปขายต่ออีกได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าพ่อค้าขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ช่างไม้ลงทุนด้วยเงินเท่าใด อ่า อันนี้นะ มันเป็นโจทย์เป็นกำไรซ้อนกำไรอีกทีนะเนี่ย อ๋อ สองชั้นไปเลยนะคะ คราวนี้เราก็เวลาเราดูอย่างนี้นะ เราจะต้อง เอ่อ ค่อยๆหาความสัมพันธ์ของโจทย์นะ แล้วก็วิเคราะห์ว่า เอ้ย โจทย์เขาแบบต้องการอะไร แล้วเขาให้อะไรเรามาบ้าง อันนี้เขาบอกว่าช่างไม้อ่ะขายให้พ่อค้าไปก่อน อ่า ช่างไม้ก็ได้กำไรไปแล้วนะ อันนี้ช่างไม้ได้กำไรไปแล้วนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วคนเนี้ยพ่อค้าเอาไปขายต่ออีก พ่อค้านะคะ พ่อค้าก็ได้กำไร อ่ะ เนี่ยพ่อค้าเอาไปขายอีก พ่อค้าก็ได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ซึ่ง ไอ้ที่บอกว่าพ่อค้าได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเขาบอกว่าพ่อค้าเนี่ยขายไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะมาเขียนแบบนี้เลย บอกว่า เอ่อ ราคาที่พ่อค้าขายไปเนี่ยนะ อ่ะ พ่อค้าขาย อ่ะ อ่ะ พ่อค้าขายเตียงนะคะ อันนี้คือเป็นราคานะ ที่พ่อค้าขายเตียงไปนะคะ มันก็จะต้องเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เวลาเราขายของเนี่ยนะ มันก็หมายความว่าเราจะต้องได้ทุนเราคืนกลับมา แล้วก็ได้กำไรที่เป็นส่วนต่างเนาะ ที่มันเกินจากทุนที่เราลงทุนไปอะ กลับมาด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เวลาเราขายของเนี่ย หรือพ่อค้าคนนี้ก็เหอะนะ สิ่งที่เราจะได้กลับมาเนี่ย ก็คือทุนนะ แล้วก็กำไร อืม ซึ่งกำไรอันเนี้ยเขาบอกว่าพ่อค้าเนี่ยได้มา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า อันนี้เนี่ย ถ้าใครยังงงๆนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าพี่บอกว่าพี่ซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งนะ สมมุติบอกว่าซื้อเสื้อมาตัวหนึ่ง เออ เนี่ย พี่ซื้อมาเนี่ยนะ ทุนพี่เนี่ย หนึ่งร้อย คราวนี้พี่บอกว่า เอ้ย พี่ขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ อย่างเงี้ย นะ พี่บอกว่าพี่ขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย แล้วทุนพี่เนี่ยร้อยหนึ่ง แสดงว่าพี่ได้กำไรเท่าไหร่คะ ยี่สิบ บาทใช่ปะ เออ ซึ่งไอ้กำไรตรงเนี้ย นะ ไอ้ยี่สิบ บาทเนี่ย มันก็คือส่วนต่างที่เราจะได้มานะคะ ที่ต่างจากทุนที่เราลงไป เออ ที่มันมากขึ้นอ่ะ เออ นั่นแหละ ไอ้ตรงเนี้ยเรียกว่ากำไร อย่างเงี้ยเนาะ คราวนี้มันก็จะเป็นในลักษณะเนี้ย นะ อันนี้น่าจะไม่งงแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปดู เอ่อ ของเราอีกทีนะ อืม มาดูต่อ อ่ะ คราวนี้เนี่ย พ่อค้าขายเตียงเนี่ย เขาบอกมา โจทย์เขาให้มาบอกว่าพ่อค้าเนี่ยขายไปเท่าไหร่ พันห้าร้อย บาท อืม ซึ่งในส่วนเนี้ยมันก็จะต้อง มีทุนแล้วก็บวกกับกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งทุนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะให้ทุนเนี่ยเป็น x ไป อ่ะ ตรงเนี้ยให้เป็น x ไปนะคะ x บาทเนาะ อ่ะ แล้วก็กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อืม คราวนี้เวลากำไรเนี่ย ไอ้คำว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กำไรเนี่ยจะคิดจากทุนเสมอนะ ถ้าบอกว่ากำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่ากำไรเนี่ยมันจะคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบห้า ส่วนร้อยนะคะ อ่ะ คูณกับ ทุน เออ อย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ดูข้างบนถ้าใครยังสงสัยนะคะ กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า สามสิบห้า ส่วนร้อย อันนี้ไม่งงนะ อืม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบห้า ส่วนร้อย คราวนี้เวลากำไรที่เขาบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคิดจากอะไร คิดจากทุนนะคะ อ่ะ มันคือคูณทุนเนาะ ซึ่งทุนตอนเนี้ยเรากำหนดว่าให้ทุนอะเป็น x ไง เออ ก็เลยมาสรุปตรงนี้ได้อย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วอันนี้มันมีติดคูณอย่างนี้พี่ก็อนุญาตขออนุญาตใส่วงเล็บไว้ก่อนนะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาทำไอ้ก้อนทางขวาเนี่ยนะ เพื่อที่เราจะหาทุนกันนะคะ อ่ะ ทุนของพ่อค้าก่อนเนาะ คราวนี้ อืม สามสิบห้าส่วนร้อยคูณ x นะคะ อันนี้มันก็คือบนคูณบนนั่นแหละ มันก็ได้เป็น สามสิบห้า x เลยนะ ในวงเล็บเนี่ย สามสิบห้า x ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ อืม อ่ะ อันนี้บนคูณบนล่างคูณล่างนะ เนี่ย จริงๆ x ก็มีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ใช่ปะ เออ สามสิบห้า x ส่วนหนึ่งร้อยคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อย อ่ะ คราวนี้ฝั่งซ้ายตรงนี้นะ x ก็ดึงลงมายังไม่ได้ทำอะไร คราวนี้เนี่ย อืม อ่ะ อันนี้เราก็มาดูตรง x กันนะคะ อ่ะ อันนี้พี่ก็จะมาทำอีกบรรทัดหนึ่งนะ ก็คือจะทำส่วนให้มันเท่ากันนะคะ คราวนี้ x เนี่ยจริงๆนะเลขทุกตัวเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ใช่ปะ คราวนี้เราจะทำยังไงให้มันบวกกันได้ล่ะ ตัวส่วนมันก็ต้องเท่ากันก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่ก็จะคูณร้อยเข้าไปบนล่างเลย อืม มันก็จะได้เป็นว่า หนึ่งร้อย x นะคะ ส่วนหนึ่งร้อยเนาะ บวกกับ สามสิบห้า x ส่วนหนึ่งร้อยนะ มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย x บวก สามสิบห้า x ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า x อืม ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ ฝั่งทางซ้ายคือ หนึ่งพันห้าร้อย เรายังไม่ได้ทำอะไรก็มีค่าเท่าเดิม อ่ะ คราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อ ส่วนเนี่ยนะคะ มันหารอยู่นะ เราก็จะย้ายตัวเนี้ยขึ้นไปคูณกับอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ มันก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย อืม คูณกับ หนึ่งร้อย นะคะ คราวนี้มันก็จะเหลือไอตัวข้างบนก้อนข้างบนนี้นะคะ เนี่ย อ่า สองตัวเนี้ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า กับ x เนี่ย ก็คูณกันอยู่เนาะ จริงๆเนี่ยเวลาเราย้ายข้างสมการเนี่ย เราสามารถที่จะทำในบรรทัดเดียวกันเลยก็ได้นะคะ อ่า ถ้าเราแม่นๆอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยแบบนี้ก็ค่อยๆไปด้วยกันนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณกับ x อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเอา หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนี่ยมาหารอีกฝั่งหนึ่ง เอ่อ เวลาย้ายไปนี่เครื่องหมายมันต้องตรงกันข้ามเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จากคูณอยู่ก็ย้ายมาเป็นหาร อืม แล้วก็มาคิดเลขกัน คราวนี้เวลาที่เราย้ายเนี่ย พี่เนี่ยมักจะไม่แนะนำให้เราแบบคูณหาผลรวมกันเลยอะ แบบอย่างเงี้ย พันห้าคูณร้อยได้เป็น เออ เท่าไหร่อย่างเงี้ย ยังนะ ยังเพราะว่าไอตัวที่เดี๋ยวเราต้องย้ายมาหารเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นเลขที่มันตัดทอนกันได้นะ เราจะได้แบบเหมือนคิดเลขน้อยอะ เออ ยังไม่ต้องไปคูณกันให้เสร็จนะ มันอาจจะตัดทอนกันได้นะ อย่างเงี้ย อ่ะ เอาแม่ห้าได้เลยเนี่ย ห้า สอง สิบ ห้า เจ็ด ได้สามสิบห้านะคะ อืม ห้า สอง สิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า อ่ะ แม่ห้าตรงนี้บ้าง ห้า สามสิบห้า ห้าหารศูนย์ได้ศูนย์ ห้าหารศูนย์ได้ศูนย์ อ่ะ อย่างงี้นะ เอาแม่สามได้อีกนะ แม่สามอีกทีนึง อ่ะ สาม หนึ่ง สาม สามหารศูนย์ได้ศูนย์ สามหารศูนย์ได้ศูนย์ สาม เก้าได้ยี่สิบเจ็ดนะคะ คราวนี้ก็ อืม ได้มาเป็นแบบนี้ เอ๊ะ มีอะไรหารได้ต่ออีกไหมนะ ไม่มีแล้วแหละ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวที่เหลือมาคูณกัน บนคูณบน ร้อยคูณร้อย ก็ได้หมื่นนะคะ อืม หารด้วย เก้า อ่ะ ข้างล่างยังเหลือเก้าตัวหนึ่งเนาะ อ่า อันเนี้ยคือทุนเรา ทุนของใครล่ะ ทุนของพ่อค้า เออ ทุนของพ่อค้านะ อ่ะ อันนี้ วงเล็บไว้ก่อนว่าอันนี้คือทุนของพ่อค้า อืม อ่ะ ถัดมา ถัดมานะคะ เรารู้แล้วทุนของพ่อค้าเนี่ยคือ เอ่อ หนึ่งหมื่นส่วนเก้า เนาะ คราวนี้พี่ก็จะค้างไว้อย่างเงี้ยก่อน ยังไม่หารออกมาให้เป็นเลขแบบเป๊ะๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เราก็ต้องเอาไปคิดต่อเผื่อมันจะตัดทอนกันได้นะคะ อ่ะ คราวนี้ไอ้คำว่าทุนของพ่อค้าเนี่ยคืออะไร ทุนของพ่อค้านะ เดี๋ยวมาดูตรงโจทย์นะคะ พี่จะมาเขียนอธิบายตรงโจทย์นะ ไอเนี่ยมันคือทุนของพ่อค้า ซึ่งไอ้ทุนของพ่อค้าเนี่ย เขาก็ไปซื้อมาจากช่างไม้เนี่ย ซึ่งช่างไม้เนี่ยได้กำไรไปแล้ว ไอ้ที่ว่าขายให้พ่อค้าไปเนี่ยนะ ได้กำไรไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้เงินจำนวนที่บอกว่าได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็คือทุนของพ่อค้านั่นแหละ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่จะเขียนอย่างนี้สรุปให้ดูอีกทีก็คือว่า ราคาขายนะ ของช่างไม้อะ เออ ช่างไม้เนี่ยขายไปเนี่ย มันก็คือ ทุนของพ่อค้านั่นแหละ เออ งงไหม ไม่งงนะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ คือว่า เออ พี่เนี่ยขาย ไม่ใช่พี่สิ ช่างไม้นะคะ ขาย เตียงให้พ่อค้าไป อ่ะ ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คราวนี้เนี่ย ตัวพ่อค้าที่มาซื้อเตียงจากช่างไม้เนี่ย เขาซื้อไป ไอราคาที่เขาซื้อเนี่ย มันก็คือทุนของเขา ทุนของพ่อค้านะคะ อ่า แล้วเขาก็ไปขายต่อ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุนของพ่อค้าเนี่ย มันก็คือราคาขายของช่างไม้นะคะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันมีกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เออ ที่ช่างไม้เขาจะได้กำไรไปนะคะ คราวนี้เนี่ย เออ โจทย์เขาถามว่าช่างไม้เนี่ยลงทุนด้วยเงินเท่าไหร่ ก็คืออยากรู้ทุนของช่างไม้ใช่ปะ คราวนี้เดี๋ยวพี่จะมาเขียนอย่างนี้นะ ว่า ทุนของช่างไม้นี่คือเท่าไหร่ อะ ราคาขายเหมือนเดิม ราคาขายมันก็ต้องมี ทุนบวกกับกำไร ใช่ป่ะ ซึ่งคราวนี้กำไรของช่างไม้เนี่ยคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วมันก็จะเท่ากับทุนของพ่อค้า ซึ่ง เมื่อกี้ที่เราคิดได้เนี่ยคือ เอ่อ ล่างซ้ายนะคะ มาดูตรงตัว x นะ เนี่ย ล่างซ้ายนะคะ หนึ่งหมื่นส่วนเก้า ก็ค้างไว้เงี้ยก่อน อืม คราวนี้ คิดเหมือนเดิมเลย ทุนบวกกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้พี่อะทำวิธีให้ดูเต็มๆไปแล้วนะ คราวนี้เนี่ย อันเนี้ยมันจะมาถึงเทคนิคแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราแบบเข้าใจไอ้ตรงวิธีทางซ้ายเต็มๆไปแล้วเนี่ย ถ้าเราสังเกตนะคะ ค่ะ ไอ้ตรงนี้นะคะ ทุนบวกกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะเขียนยังไงดีนะคะ จริงๆเนี่ย ทุนบวกกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าน้องก็ต้องได้ทุนคืนกลับมา หนึ่งร้อย นะ อ่ะ แน่นอน ร้อยหนึ่งอะ ต้องได้คืนอยู่แล้ว แล้วก็กำไรอีกเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบห้า บาท ใช่ปะ อันนี้กรณีที่แบบถ้าทุนเราร้อยเราก็จะได้กำไร ยี่สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นรวมเนี่ยที่น้องจะต้องได้กลับมาเนี่ยคือเท่าไหร่คะ คือ หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นทุนนะ แล้วก็บวกกำไรมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสิ้นเนี่ยจะได้กลับคืนมาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เราจะได้กลับมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนร้อยนะ แล้วก็ยังต้องคูณกับทุนอยู่ เออ อันนี้ถึงจะเป็นจำนวนเงินที่ว่าเราจะได้มาจริงเป็นเท่าไหร่นะคะ ต้องอย่าลืมเสมอนะ ไอ้พวกเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องเอาไปคูณกับทุนนะคะ ต้องไปคิดกับทุนเนาะ คราวนี้อันนี้นะทุนนะคะ เดี๋ยวพี่จะมากำหนดตรงนี้ก่อนบอกว่า เฮ้ย เราให้ y นะ เท่ากับทุนของช่างไม้ อืม ต้องกำหนดตัวแปรขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบเนาะ ไม่ทราบค่า อ่ะ คราวนี้เนี่ยตรงเนี้ยนะ ทุนเนี่ยพี่จะไม่เขียนอันนี้ละ เขียนเป็น y แทนนะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาลบตรงนี้ แล้วเขียนเป็น y แทน อืม นี่ อย่างนี้ y คือตัวที่เราต้องการหานะคะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ลอกลงมาก่อน หมื่นส่วนเก้าเนาะ อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องการย้ายข้างสมการแล้วนะ อ่า จริงๆเลขแบบนี้นะคะ มันก็คือบนคูณบนล่างคูณล่างใช่ปะ เศษส่วน จริงๆ y y ก็คือเลขตัวหนึ่งแค่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบค่านะ มันก็จะมีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ เออ บนคูณบนไปเลย ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ คูณ y ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า y เขียนติดกันคือคูณกัน ข้างล่างก็เป็นส่วนร้อย อืม เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นส่วนเก้า อืม นะคะ หนึ่งหมื่นส่วนเก้า อ่ะ เนี่ย ถึง ถึงตอนย้ายข้างสมการละ อันเนี้ยหารอยู่นะ พี่ก็จะย้ายขึ้นไปคูณนะคะ ส่วนไอตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย มันเป็นตัวคูณอยู่เนาะ เออ คูณอยู่กับตัวแปรที่เราต้องการทราบค่านะคะ พี่ก็จะย้ายมันลงมาหาร อ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขียนออกมาเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เราสามารถที่จะย้ายได้ในบรรทัดเดียวกันเลยนะ เนี่ย หนึ่งหมื่นนะคะ ส่วนเก้าเนาะ เออ อันนี้หารย้ายขึ้นมาคูณใช่ปะ อืม ก็เอามาคูณตรงนี้เลย คูณหนึ่งร้อยเลย เออ แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมื่อกี้มันคูณอยู่กับ y ใช่ปะ อ่ะ ก็เอามาไว้เป็นตัวหารข้างล่าง เออ ได้เป็นแบบนี้นะคะ สามารถย้ายข้างที่จะมาเป็นแบบนี้ได้เลยนะ คราวนี้เรื่องสมการเนี่ย การย้ายข้างหรือว่า เออ การแทนค่าต่างๆอะไรเงี้ย พี่ทำคลิปเรื่องสมการเนี่ยไว้หลายคลิปเลยนะคะ น้องๆสามารถที่จะย้อนกลับไปดูกันได้นะ ถ้าใครยังไม่แม่นเรื่องสมการนะคะ สามารถไปทบทวนดูได้เนาะ อืม โอเค แล้วเราก็มาคิดเลขกันต่อเลยนะคะ อันนี้พี่เอาแม่ แม่ยี่สิบห้าเลยละกัน อ่ะ ยี่สิบห้าสี่นะ ได้ร้อยหนึ่ง ยี่สิบห้าห้า ได้ร้อยยี่สิบห้า แม่ห้าต่อเลย ห้าหนึ่งห้า อ่ะ ตรงนี้ห้าหารหมื่นได้สองพันนะคะ อืม อ่ะ อันนี้ลบออกเนาะ เดี๋ยวมันจะมาตีกับสีเหลืองตรงที่เราตัดเลขตรงนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เนี่ย ไม่มีอะไรตัดทอนกันได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะมาเขียนเลย ข้างบนเหลือ สองพัน คูณสี่นะ จะได้ว่าเป็น แปดพัน นะคะ สองพัน คูณสี่ได้ แปดพัน ข้างล่างเหลือ เก้า คูณหนึ่ง ก็ได้ เก้า อืม อ่ะ อันเนี้ยคือ y ของเรา ซึ่ง y ของเราก็คือสิ่งที่เราต้องการหานั่นแหละ คืออะไร คือทุนของช่างไม้ใช่ไหม คราวนี้เนี่ย พอเราได้มาถึงขนาดนี้แล้วนะ เออ เราลองดูคร่าวๆสิว่า เอ๊ะ แปดพัน หารเก้าเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ อืม พี่ก็ลองดูคร่าวๆเลยนะ อ่ะ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะคะ ลองเอาเก้าเนี่ยหาร แปดพัน เลย จริงๆอ่ะ เรารู้แหละว่ามันหารไม่ลงตัวนะคะ อืม อ่ะ แม่เก้านะ เอาสีชมพูดีกว่า อ่ะ เก้า หนึ่งเก้า ใช่ปะ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง นะ เหลือเศษแปด อ่ะ เก้าหารแปดสิบ ก็ได้ เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เหลือเศษแปด เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เออ จริงๆมันจะเหลือเศษแปดอีกใช่ปะ อ่ะ แต่ว่าคราวนี้เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้เลยนะ เฮ้ย เราแอบเหลือไปดูช้อยดี มี แปดแปดแปด อ้าว มีอยู่ข้อเดียวเลย วงทันที ไวๆ ให้ไวเลย เออ ไม่ต้องลังเลใดๆทั้งนั้นนะคะ คืออันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคิดผลหารข้อนี้ออกมาจริงๆเนี่ย มันก็จะได้เป็น เอ่อ จุดแปดแปด ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ อ่า ซึ่งก็ตรงกับคำตอบพอดีนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นลักษณะสอบเข้านะคะ พี่บอกทุกคลิปเลยว่าถ้าเราเจอแบบ เฮ้ย มามันเป็นแนวเนี่ย ว่ามันจะต้องตอบข้อนี้แหละ เราไม่จำเป็นถึงว่าต้องทำให้หาคำตอบให้แบบว่า เฮ้ย ได้ทศนิยมกี่ตำแหน่งตำแหน่งขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีข้อเดียวเลยอะ ข้ออื่นมันไม่มีช้อยที่ว่ามันจะใกล้เคียงคำตอบของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รีบวงเลย อ่ะ ข้อนี้แน่ๆ แล้วก็ข้ามไปเลย เซฟเวลาเพื่อไปทำข้ออื่นต่อ โอเคนะคะ ข้อนี้ก็มันจะซับซ้อนนิดนึงนะ ไอ้ตรงเรื่องกำไรทุนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยพี่คิดว่าถ้าเราแบบลองทบทวนดูอย่างเงี้ย หรือว่าน้องมาดูคลิปพี่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีพี่เคยลงทุนกำไรไว้เหมือนกันนะ อาจจะย้อนไปดูคลิปนั้นด้วยก็ได้นะคะ เราก็จะแบบแม่นขึ้นนะ เหมือนค่อยๆฝึกทบทวนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ลองทำตามดูหรือลองแบบปิดโจทย์อย่างเงี้ย แล้วลองทำเองอะสักรอบนึงเนี่ยมันจะแม่นเลยนะคะ โอเค สู้ๆนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนไปนะคะ พี่รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าคลิปเนี้ยมีประโยชน์นะ เหมือนเพื่อนคนไหนเขายังไม่ค่อยได้หรืออะไรเงี้ย เราสามารถจะไปแชร์เขา เขาจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรานะคะ โอเค ไปแล้วจ้า เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย